ได้เลขตี้จะหลาย พอหันเลขติดบัว แต่แรกโยมแม่จะหื้อตั้งอยู่ตี้ตู้ซ้ำนะ เกียร์หมูไม้
ก่อน
มีแจ้งก่อนที่วางฐานหลัก ถามนี่เองก็
จานนึก
ลูกบ้านมาใส่คนเดียว กลางวัน
สาวน้ำบ่
เลยอันนี้ไว้
นี่ก็
เย็นนะ
จับข้างนอกมาเนาะ
ได้ครับมันใส
อ่ะยังมาหน่อย
จกนี่
ล็อกไปหน่อย
บ่อน้ำทิพย์ ตามที่ศรัทธาชาวบ้านเขานับถือ นะครับเขาบอกว่า ในสมัยเมื่อก่อน ตอน เป็นเด็กๆปู่ย่าตายายท่านเล่าให้ฟังว่าณสถานที่ แห่งเนี้ย ที่ถือว่าเป็นวัดเก่าวัดแก่สมัยเมื่อก่อน มีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่งซึ่งน้ำบ่อนี้นี่ สมัยเมื่อก่อนเมื่อหลวงปู่ มณีวันกับหลวงปู่พรหมเสนท่านมาสร้างแล้วก็อธิษฐานจิตเอาไว้เขาบอกว่าน้ำบ่อแห่งนี้นี่แม้แต่คนที่หลังโก่งหรือว่า เป็นโรคอะไรต่างๆ ถ้าเอามารับประทานหรือว่า ได้ดื่มกินก็สามารถที่จะทำให้โรคนั้นบำบัดหายไปได้ซึ่งณจุดนี้หรือว่าบ่อนี้ แรกเริ่มเดิมทีในการสร้างองค์พระธาตุ ได้ทำการขุด เขาเรียกว่าเสาตอหม้อ แล้วพอดีว่ามีอยู่ทั้งหมด 4-5 หลุมแต่มีอยู่หลุมหนึ่ง ซึ่งศรัทธาชาวบ้านเขาเชื่อว่าบ่อเนี้ยณจุดเนี้ยถือว่า เป็นบ่อทิพย์สมัยเมื่อก่อนก็เลยมีการ จุดธูปบอกกล่าวเทพยดาอารักษ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ที่คอยปกปักรักษาอยู่ โดยการต่อท่อ เสร็จแล้วก็เพราะว่าบ่อน้ำเก่านี่อยู่ตรงบริเวณ ใต้ขององค์พระธาตุ ก็เลยต่อจากท่อตรงนั้น <coughs> มาไว้ตรงนี้ เพื่อศรัทธาชาวบ้านที่อยากจะ มีจิตศรัทธาหรือมีความเลื่อมใสเขาก็จะได้มาตักเอาจากน้ำตรงนี้ เอาไปรับประทานเอาไปใช้ครับ
บ่อน้ำนี้มีอายุประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ถ้าสมมุติว่า นับสมัยเมื่อก่อนที่ศรัทธาชาวบ้านเขาเชื่อกันมาก็ประมาณ 500-600 กว่าปี แต่ว่าที่สร้างมาใหม่นี่ก็ประมาณปี 60ที่ขุดแล้วก็ค้นพบณบ่อน้ำจุดนี้ครับ
บ่อน้ำนี้ไม่เคยแห้งเลยนะครับ
ไม่เคยแห้งครับเพราะว่าถ้าจะพูดไปแล้วคือน่าจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของทำเลด้วย หรือว่าเป็น หรือว่าเป็นเกี่ยวกับความเชื่อของศรัทธาชาวบ้านด้วยเพราะว่าบ่อน้ำทิพย์มันเป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์ มีเทพพยดามีเหล่าพญานาคหรือว่าเหล่า เทวาอารักษ์ที่ท่านสิงศักดิ์สิทธิ์อยู่ ท่านก็เลยอธิษฐานให้น้ำบ่อเนี้ยถึงแม้ว่าจะแห้งแต่ก็ไม่แห้งขอด ไม่แห้งขอดแต่ก็สามารถที่จะตักดื่มกินได้ตลอดทั้งปีซึ่งต่างจากบ่อทั่วๆไปหรือว่าบ่อข้างๆบริเวณวัดจะแห้งหมดเลย จะเว้นเฉพาะบ่อตรงนี้เอาไว้ที่จะไม่แห้งตลอดทั้งปีเลย แล้วก็ตอนที่แล้วมีศรัทธาญาติโยมจากที่ข้างๆหมู่บ้านด้วยกันทำมาตัก ปรากฏว่ามาด้วยกันประมาณ 5-6 คน แต่ก็ บอกว่าไม่มีน้ำมองไม่เห็นน้ำมีน้ำแค่นิดเดียวแท้ที่จริงแล้วนี่ อาตมานี่ตอนเย็นๆจะตักน้ำขึ้นมาแล้วก็เอามาสงบางครั้งก็ตักเอามาแล้วก็เอามาฉันด้วย ตักทุกวันแต่ก็ยังเห็นอยู่เท่าเดิมแต่ศรัทธาที่ 5-6 คนมากับมองไม่เห็นอันนี้ก็เป็นความแปลกอีกอย่างหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับบ่อน้ำที่ท่านทั้งหลายที่เห็นอยู่นี่ครับ